สวัสดีครับพี่น้องครับ พบกับไก่โจ้นครับ <coughs> กับบรรยากาศยามเช้า วันที่ 29 สิงหาคมครับพี่น้องครับ กับสภาพอากาศเมื่อคืนฝนตกอย่างแฮงครับพี่น้องครับ ฝนตกแบบรินๆ นะครับพี่น้อง แต่เมื่อวานยามแลงๆ นี่ฝนตกอย่างแฮง นำมาแบบสุดยอดเลยครับพี่น้องครับ ตอนนี้ก็สิเป็นหมอก หมอกอย่างแฮงนะครับพี่น้องครับ หมอกยามเช้าๆ ไก่โจ้นย่างนี่ก็สิมีแต่น้ำนี่ครับพี่น้อง น้ำหมอกนะพี่น้องครับ มีแต่น้ำ น้ำหมอก ออกกำลังกายเพื่อสุขภาพครับพี่น้องครับ สุขภาพดีไม่มีขาย ถ้าอยากได้ต้องทำเองครับพี่น้องครับ กับบรรยากาศเช้านี้ครับ ถามหาน้ำพี่น้องเอ้ย น้ำหลายนะครับบัดพี่น้อง น้ำพอได้ใส่ปุ๋ยอยู่ครับบัด พี่น้องสิใส่ปุ๋ยรอบสองกันนะครับพี่น้องครับ ข้าวมันกลมแล้วครับพี่น้องครับ จักหน่อยมันก็สิถอก ช่วงนี้ข้าวก็สิเริ่มกลมแล้วพี่น้องครับ กับสภาพอากาศวันนี้ครับพี่น้องครับ ไม่มีแดดนะพี่น้องครับ โอ้โห พี่น้องครับเบิ่ง แดดบ่มีนะพี่น้องครับ แดดบ่มีเลย ถามหาแดด ฝั่งพุ้นก็สิเป็นตะเว็นตก ตะเว็นขึ้นครับพี่น้อง ฝั่งพุ้น นี่ ฝั่งทางตะเว็นขึ้น ฝั่งนี้คือสิตะเว็นตกดินครับพี่น้องครับ ฝั่งนี้ก็สิเป็นตะเว็น ทิศตะวันออกกับทิศตะวันตกครับพี่น้องครับ กับบรรยากาศยามเช้า อุ้ย น้ำล้นคันแทพี่น้อง เฮ็ดพี่ดา น้ำล้นคันแทครับ นี่เห็นน้ำบ่พี่น้อง นี่ น้ำล้นคันแทถือว่าหลายนะครับพี่น้องครับ แต่ว่าสางบ่ทันเต็มปานใดนะครับพี่น้องครับ แต่ไฮ่นาหลายอยู่ครับพี่น้อง แต่ว่าสางยังบ่ทันเต็มปานใด พุ้นน่ะ ไฮ่นาก็หลายเติบอยู่ครับพี่น้อง แต่ว่าช่วงนี้บ่มีผู้ใดใส่เบ็ดนะครับพี่น้องครับ ปกติเพิ่น คันน้ำมันมาแต่หัวปีนี่เพิ่นสิใส่เบ็ดกันครับ แต่ช่วงนี้เพิ่นบ่ใส่เบ็ด พุ้นน่ะ น้ำมันลงไปนี่เพียงครึ่งแข้งนี่ครับพี่น้องครับ บรรยากาศเช้านี้ครับพี่น้อง เฮ้ย มันมีหมอกนะพี่น้อง เบิ่งหมอกลง หมอกแบบเบาๆ นะพี่น้อง หมอกแบบจางๆ พู้นน่ะ เบิ่งครับ วิวทุ่งนาครับ บ้านเฮาครับพี่น้องครับ ขอบคุณพี่น้องที่เป็นกำลังใจให้ไก่โจ้นนะครับ ขอบคุณหลายๆ ครับ นี่บรรยากาศยามเช้าๆ ครับพี่น้องครับ เดินออกกำลังกายเพื่อสุขภาพ สุขภาพดีไม่มีขายครับพี่น้องครับ แต่อยากได้ต้องเฮ็ดเองครับ เป็นกำลังใจให้ทหารแนวหน้าเฮาด้วยครับพี่น้องครับ เบิ่งครับพี่น้องครับ ย่างมาออกกำลังกายยามเช้าครับ กับบรรยากาศไม่มีแดดครับพี่น้องครับ มืดครึ้มมืดมื้อครับ ขอบคุณที่เป็นกำลังใจครับ คลิปนี้แค่นี้ก่อนครับพี่น้องครับ สวัสดีครับ